สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกๆท่านนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะคุณครูพี่อันนานะคะตัวแทนของอนุบาลหนึ่งนะคะค่ะวันนี้พี่อันนานะคะก็มี กล่องวิเศษหรือว่าถุงวิเศษมาให้กับเด็กๆทุกคนด้วยนะคะแต่งแต่งนี่ไงล่ะเด็กๆอยากได้ไหมคะคนไหนอยากได้ยกมือขึ้นค่ะในชุด ใน ในถุงนี้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ แต่งแต่ง ก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณครูนะคะมอบให้กับเด็กๆนะคะซึ่งเป็นชุดฝึกที่เสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆด้วยนะคะมีอะไรบ้างชุดที่หนึ่งเรามาดูกันเลยค่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นกิจกรรมการปั้นแป้งเอ๊ะปั้นแป้งยังไงคะนี่ไงล่ะอ่าจะเป็นแป้งโดที่คุณครูอนุบาลหนึ่งได้จัดทำให้กับน้องๆเด็กๆทุกคนนะคะที่จะไปฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กให้มีความแข็งแรงเมื่อมาถึงโรงเรียนนี้เด็กๆจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะลูกโอเคนะคะและชุดต่อไปก็จะเป็นชุดที่สองค่ะชุดที่สองเรามาดูกันนะคะ โอ้โอ นี่ไงล่ะจะเป็นชุดกิจกรรมร้อยรักร้อยรักนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกในเรื่องของพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กเช่นกันแต่ฝึกในเรื่องของอาตากับมือให้มีประสานสัมพันธ์กันนะคะระหว่างมือกับตาซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามักกะโรนีนะคะการร้อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลูกปัดนะคะร้อยตามแบบที่คุณครูได้จัดวางไว้ได้เลยนะคะคนไหนทำได้นี่เก่งมากๆเลยค่ะและชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดที่สามค่ะชุดที่สามนะคะจะเป็นการวางตามแบบวางตามแบบยังไงนะคะคุณครูก็จะมีแต่งแต่งนี่ไงล่ะคุณครูจะมีแบบให้กับเด็กๆด้วยนะคะและคุณครูก็จะมี อ๋ออ นี่ไงล่ะไม้ไอติมเด็กๆคนไหนได้แบบไปแล้วก็สามารถที่จะวางไม้ไอติมตามแบบได้เลยนะคะลูกโอเคไหมคะและชุดสุดท้ายนะคะนี่ไงล่ะชุดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการฝึกนะคะลีลามือผ่านการลากเส้นเด็กๆคนไหนได้ฝึกนะคะทั้งสามแบบไปแล้วนะคะสามกิจกรรมไปแล้วก็อย่าลืมนะคะมา มาฝึกในเรื่องของอาการฝึกลีลามือนะคะในการลากเส้นได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้คุณครูก็จะมี ลายเส้นต่างๆให้กับเด็กได้ได้ได้ทำกันนะ คนไหนทำได้แล้วนะคะขอบอกเลยว่าอย่าลืมนะคะผู้ปกครองทุกท่านลูกทำได้สร้างความมั่นใจให้กับลูกนะคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆหรือว่าถ่ายรูปมาให้คุณครูทุกๆคนในอนุบาลหนึ่งนะคะได้ดูด้วยเพื่อที่จะได้เห็นพัฒนาการของลูกและที่สำคัญผู้ปกครองคนไหนนะคะเป็นเพื่อนกับโรงเรียนวรพัฒน์ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมที่จะส่งคลิปหรือว่าส่งรูปนี่คะถ่ายลงไปและแชร์ที่โรงเรียนวรพัฒน์ได้เลยนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้คุณครูพี่อันนาและก็ ทีมงานของอนุบาลหนึ่งทุกๆคนก็รอคอยผลงานอยู่นะคะรอคอยชมผลงานของลูกๆอยู่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย